สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องนะคะ วันนี้แม่เพ็ญก็มาทักทายสบายดี FC ตอนเช้าวันที่ 25 นะคะ ของกรกฎาคม 2566 จ้า เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันพระเนาะค่ะ มาทักทายสบายดีค่ะ ผู้ใดไปทำบุญนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคๆ หมานๆ จ้าเนาะ สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ วันนี้จ้า แม่เพ็ญก็จะมาทักทายสบายดี FC เพื่อที่จะนำแนวทางเนาะค่ะ แนวทางฮานอย แล้วก็รัฐบาลไทยเนาะ ของตาปากน้ำโพ แล้วก็ของอาจารย์ไสวเนาะ มาฝากมาต้อน FC เพื่อเอานำไปเป็นแนวทางกันเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวเนาะ มีเข้ามีหลุด ก็ให้ FC ทางช่องเบิ่งแล้วก็พิจารณาเบิ่งดีๆ เลือกเอาเทียบเทียนเอาเนาะ เอาไปเทียบเทียบใส่หลายๆ อาจารย์กันเนาะว่า ของอาจารย์ใดเข้าดีแน่ วิ่งรูดของอาจารย์ใดมาดีแน่เนาะ FC ทางช่องน้องคำแพง channel เก่งทุกคนอยู่แล้วเนาะค่ะ เพราะว่าแนวทางมีแต่อาจารย์ดีๆ เด็ดๆ ทั้งนั้นเนาะค่ะ พลาดก็พลาดไปมื้อนึงเนาะ ธรรมดาเนาะ ถ้าฮู้ว่าเลขออกตัวใด ทุกคนก็จะรวยแล้วเนาะ เอา อย่าว่ากันเนาะค่ะ มื้อนี้ก็แม่เพ็ญตื่นแต่เช้า แม่เพ็ญจะเตรียมตัวเนาะ พายายไปหาลูกยกเพิ่นเนาะค่ะ ที่เพิ่นบวชให้หลายๆ ปีแล้วเนาะ ไปทำบุญกับเพิ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นจะบวชเป็นพระเนาะค่ะ จากอิหยังเกาะเพิ่นเอิ้น จากเณรเนาะ ขึ้นเป็นพระเนาะค่ะ เพิ่นบวชมาหลายปีแล้วเนาะ เพิ่นสิบวชเป็นพระได้แต่ปีกาย แต่อายุบ่ถึงเนาะ บวชแต่น้อยๆ ยายบวชให้เนาะค่ะ ยายมาอยู่กับน้องสาวแต่โดนแล้วเนาะ ยายบวชให้เพิ่นก็จะได้พายายไปทำบุญกับเพิ่นก่อนเนาะ ก่อนจะกลับบ้าน แต่ว่าเพิ่นจะบวช บวชวันที่ 29 เนาะ แม่เพ็ญก็เลยได้จะไปทำบุญก่อนเนาะ พายายไปทำบุญก่อนเนาะ ก่อนจะกลับบ้าน เพราะว่าจะได้กลับบ้านวันที่ 27 ค่ะเนาะ เพราะว่าพาสปอร์ตเบิดวันที่ 27 เนาะ ก็จะต้องได้กลับวันที่ 27 ค่ะ ค่ะ เอา กะมื้อนี้เป็นมื้อดี กะอยากให้ FC ทางช่องทุกๆ ท่านนะคะ อย่าลืมเด้อค่ะ ให้ทุกคนเลือกเบิ่งพิจารณาเบิ่งดีๆ เนาะ ตัวเลขเนาะ มาเบิ่งตัวเลขนำกันก่อน แล้วค่อยคิดเอาเนาะค่ะ ว่าจะเบิ่งตัวใดมาตัวใดเนาะ นี่ค่ะ มาเบิ่งตัวเลขผลของเมื่อวานนี้กันก่อนนะ ผลหวยลาวแล้วก็ผลหวยฮานอยเนาะค่ะ แต่ว่าหวยลาวเพ็ญจะลงทางช่องพหัสแฟมิลี่เนาะ นี่ค่ะ หวยลาวของตาปากน้ำโพเนาะค่ะ เมื่อวานนี้หลุดเนาะค่ะ บ่เข้าทั้งตัววิ่งตัวรูด ตัวจับคู่ก็บ่เข้าเด้อค่ะเนาะ ของตาปากน้ำโพหลุดไปแล้วเนาะ วันนี้ เมื่อวานนี้นะ ลาวพัฒนา ส่วนของเซียนนาดีเนาะ ให้ชุดเต็มมาเนาะค่ะ ให้ชุดเต็มมาเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ ถ้าเพิ่นบ่ตัดออก เพิ่นจะเข้าอยู่ทุกงวดเนาะ นี่เพิ่นตัดออก ก็เหลือน้อยคู่ก็บ่เข้าเนาะ ก็ออกโตๆ อันที่เพิ่นตัดออก เพิ่นงวดนี้ เมื่อวานนี้เพิ่นก็เลยให้ชุดเต็มมาเนาะ นี่ค่ะ 90 บน 03 ล่างนี่ค่ะ ถ้าชุดเต็มเนาะ ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะ เดี๋ยวไว้ตามกันเนาะค่ะ อย่าลืมเด้อ ลาวพัฒนาเข้าไปที่ช่องพหัสแฟมิลี่เด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ ส่วนฮานอยเนาะค่ะ วิ่งรูดของอาจารย์ไสว พลาดบ่เข้าเนาะค่ะ 5 บ่มาเลยเนาะค่ะ แต่ตัวประกบมานำกันเนาะค่ะ นี่ค่ะ 76 17 เนาะค่ะ 16 เนาะค่ะ ตัวประกบจะชอบมานำกันเนาะ ของอาจารย์ไสว นี่ค่ะ ของตาปากน้ำโพเนาะค่ะ นอยพิเศษเนาะ รูด 4 กับ 7 เนาะค่ะ มาทั้งสองตัวค่ะ 4 กับ 7 เนาะ นอย 1 ออก 41 ล่างออก 41 บนออก 76 เนาะค่ะ นี่ค่ะ มาทั้งสองตัวเนาะ ตัววิ่งตัวรูด จับคู่ก็เข้าเนาะ เข้าที่ 76 ค่ะ ส่วนนอยปกติ รูด 9 กับ 2 เนาะ รูด 9 กับ 2 กะมาที่ 2 ค่ะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ ส่วนนอย VIP รูด 7 กับ 4 ไม่มานะคะ บ่เข้าเนาะ นี่ค่ะ เอามาเบิ่งตัวเลขแนวทางฮานอยของมื้อนี้ค่ะ นี่ค่ะ วันที่ 25 นะคะ กรกฎาคม 2566 จ้า อาจารย์ไสวให้มาก็ เพิ่นว่าสูตรใหม่ให้เทื่อแรกก็บ่เข้า เพิ่นว่าเอาสูตรเดิมไปเลยเนาะค่ะ วิ่งรูดบนล่างค่ะ ให้มา 9 กับ 8 เนาะค่ะ ส่วนตัวประกบมี 1 มี 8 มี 5 มี 3 มี 0 เนาะค่ะ ส่วนเลขที่เพิ่นมักส่วนตัวของเพิ่นก็มี 159 เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมักก็จัด ถ้าผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้เนาะ 159 ค่ะ เอาไปตัดเล่นกันเนาะค่ะ เอาไปตัดเล่นกันเด้อจ้าเนาะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของอาจารย์ไสวเนาะ วิ่งรูดบนล่างค่ะ ให้มา 9 กับ 8 นะคะ ให้มา 9 กับ 8 ส่วนตัวประกบก็มี 1 มี 8 มี 5 มี 3 มี 0 เนาะ อย่าลืมว่าตัวประกบจะชอบมาด้วยกันนะคะ FC ให้ FC เบิ่งดีๆ เนาะ แล้วก็เลขชอบส่วนตัวของเพิ่น เพิ่นมักส่วนตัวก็มี 159 เนาะ 159 ค่ะ นี่ค่ะ เอาไปตัดเล่นกันเด้อจ้า เอาไปตัดเล่นกันเด้อจ้า นี่ค่ะ ส่วนของตาปากน้ำโพวันนี้ค่ะ ตาปากน้ำโพวันนี้ค่ะ เนาะ ตาปากน้ำโพให้มานอยพิเศษเนาะค่ะ รูด 9 กับ 2 ค่ะ นอยพิเศษรูด 9 กับ 2 นะคะ จับคู่ให้ 94 97 24 27 เนาะ ส่วนนอยปกติค่ะ ให้มารูด 3 กับ 6 เนาะค่ะ 3 กับ 6 จับคู่ให้ 33 36 63 66 ค่ะ ส่วนนอย VIP รูด 9 กับ 2 เนาะค่ะ นอย VIP รูด 9 กับ 2 จับคู่ให้ 95 98 25 28 เนาะค่ะ FC นี่ค่ะ แนวทางเนาะ ฮานอยของตาปากน้ำโพ นอยพิเศษรูด 9 กับ 2 จับคู่ให้ 94 97 24 27 นอยปกติรูด 3 กับ 6 จับคู่ให้ 33 36 63 66 เนาะค่ะ นอย VIP รูด 9 กับ 2 จับคู่ให้ 95 98 25 28 เด้อค่ะ เอามาแคปหน้าจอนำกันค่ะ แนวทางฮานอยเนาะ แคปหน้าจอแล้วแม่เพ็ญก็จะพา FC มาเบิ่งแนวทางรัฐบาลไทยเนาะค่ะ ของอาจารย์ไสวแล้วก็ตาปากน้ำโพเนาะ ว่าจะได้ตัวใดค่ะ เอาไปเบิ่งหาซื้อลอตเตอรี่กันไว้เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึง จัดเรียงให้งามๆ ก่อนค่ะ นี่ค่ะ แนวทางเนาะค่ะ ฮานอยของอาจารย์ไสวแล้วก็ตาปากน้ำโพ แคปหน้าจอเนาะค่ะ FC แคปหน้าจอไปเป็นแนวทางกันจ้า นะคะ เอาได้แล้วก็มาต่อที่รัฐบาลไทยเนาะค่ะ รัฐบาลไทยของตาปากน้ำโพค่ะ กับของอาจารย์ไสวเนาะ นี่เด้อค่ะ ผู้ใดมักแนวทางเนาะค่ะ รัฐบาลไทยก็จัดได้เนาะ ของตาปากน้ำโพเนาะ เพิ่นให้ตั้งแต่ก่อนเลขออกสองมื้อเนาะ เพิ่นก็เอาลงไปแล้วเนาะ เทื่อหนึ่งเนาะ อันนี้ก็ชุดเดิม เพิ่นบ่เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะ เพิ่นจะบ่เปลี่ยนแปลงเนาะ ของเพิ่นเนาะ ให้ตัวใดตัวนั้นเนาะ บ่ว่าจะเป็นลาว บ่ว่าจะเป็นฮานอยเนาะ เพิ่นให้ตัวใดให้ตัวนั้น เพิ่นบ่เปลี่ยนแปลงค่ะ นี่ค่ะ รัฐบาลไทยของตาปากน้ำโพค่ะ ล่างอย่างเดียวเนาะค่ะ ล่างอย่างเดียวเด้อ วิ่งรูด 9 กับ 2 ค่ะเนาะ วิ่งรูด 9 กับ 2 จับคู่ให้ 92 95 เนาะ แล้วก็ 22 25 จ้าเนาะ รัฐบาลไทยเนาะ ของตาปากน้ำโพ ล่างอย่างเดียวค่ะ วิ่งรูด 9 กับ 2 จับคู่ 92 95 22 25 เนาะค่ะ ผู้ใดมักก็ตามเนาะ ตัววิ่งตัวรูดเพิ่นมาค่ะ งวดแล้วก็มา 2 เนาะ 2 ล่าง คำแพงไห้แล้ว ตื่นมาบ่เห็นแม่แล้วก็จะไห้พร้อม อยู่กับพ่อก็บ่อันนั้นเนาะ นี่ค่ะ ส่วนอาจารย์ไสว รัฐบาลไทยเนาะ เพิ่นเพิ่งให้มามื้อนี้ค่ะ เพิ่นก็เอามาลงให้เลยเนาะ วิ่งรูดบนล่างค่ะ 1 กับ 6 เนาะค่ะ 1 กับ 6 เพิ่นให้สองตัวเนาะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่า 6 กับ 9 ตัวเดียวกันเด้อค่ะเนาะ กลับหัวเอา เพิ่นก็เลยเขียน 9 ใส่ทางข้างนี่ค่ะ ของเพิ่นบ่มีเด้อเนาะ แต่ว่าเพิ่นเขียนให้ เพิ่นจะเตือนอยู่ตลอด 6 กับ 9 ตัวเดียวกันเนาะ บ่ว่าจะเป็นฮานอย บ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นจับคู่มาให้ 17 19 67 69 แม่เพ็ญต่อให้ 16 แล้วก็ 97 เนาะ เพราะว่า 6 กับ 9 ตัวเดียวกันค่ะ นี่นะคะ ของอาจารย์ไสวจับให้มีสี่คู่เนาะค่ะ ก็คือ 17 19 67 69 ค่ะ เอามาแคปหน้าจอเด้อค่ะ เอาไปเป็นแนวทางกันเนาะค่ะ นี่ค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยเนาะ ของตาปากน้ำโพแล้วก็อาจารย์ไสวเด้อค่ะ นี่ค่ะ วันที่ 31 เนาะค่ะ กรกฎาคม 2566 เนาะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะ ได้ตัวเลขตัวดีตัวเด็ดไปแล้วเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ไปนำกันจ้าค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางทำงานไปทางใดก็ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะค่ะ ส่วนทางนี้ก็จะขอให้เดินทางปลอดภัยคือกันเนาะ จะไปทางใดมาทางใดเนาะ ค่ะ เอา คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากที่ร้านตำไทยตำลาวที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดี